ออกแน่ๆวันนั้นจะได้ใช้เนี่ยอาการโสดาบันยังมีทุกข์เหลืออยู่บ้างแต่ยอมรับตามความเป็นจริงได้แล้วว่าทุกวันที่สามสิบเอ็ดเงินเดือนจะต้องออกเนี่ยอาการโสดาบันเรียกว่าสักกายทิฏฐิเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเป็นของเขาแต่ยอมรับยังยังไม่ยอมรับแค่เห็นเฉยๆแต่ยังยึดอยู่อยากให้เป็นไปตามความต้องการคืออยากสวยอยากงามอยากรักใคร่ยินดีอยากพอใจอยากให้สิ่งนั้นเป็นแบบนั้นอยากให้สิ่งนี้เป็นแบบนี้แต่รู้แล้วว่าเปลี่ยนแปลงจากนี้ไม่ได้ นั่นแหละคือเหตุผลที่โสดาบันทุกข์น้อยเพราะอะไรมันยอมรับแล้วว่าเป็นแบบนี้เออก็เป็นแบบนั้นแหละแต่ยังอยากให้เป็นแบบนี้อยู่แต่จะไม่เข้าไปแทรกแซงแปรปรวนเปลี่ยนแปลงของมันเพราะยอมรับได้แต่ทุกข์ในใจเล็กน้อย เดี๋ยวถึงเวลามันก็มาเองโอเคโอเคแต่ก็ยังแบบถ้ามันเร็วกว่านี้คงจะดีแต่เข้าใจแหละว่ามันได้แค่นั้นแหละมันก็จะยอมรับได้มันก็จะทุกข์น้อยแต่ในทางกลับกันคนที่ไม่ยอมรับเลยไม่ได้ต้องได้ทำไมไม่ได้ล่ะเอาเดี๋ยวนี้เลยเอามาตอนนี้มันไปหาวิธีมามันจะหาวิธีในการการแก้ไขธรรมชาติของมันให้มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นไม่ยอมรับสภาพแท้จริงแท้เดิมของมันเพราะอวิชชาเนี่ยไอตัวเนี่ยเรียกว่าอวิชชาเพราะไม่รู้ไงจึงพยายามเข้าไปแทรกแซงทุกเรื่องทุกอย่างให้เป็นไปตามความพอใจเป็นไปตามความต้องการของฉันเพราะไม่รู้จึงพยายามแทรกแซงมันให้ได้ พนักงานใหม่มาไม่ได้ถามก่อนว่าเงินเดือนออกวันที่เท่าไหร่ไม่เคยรู้เลย สมมติเงินเดือนบริษัทเนี่ยเขาออกทุกวันที่ทุกวันที่ยี่สิบอย่างเงี้ยออกไม่เหมือนชาวบ้าน ปรากฏมันเข้ามามันไม่รู้ระบบ เวลาพอเวลาถึงวันที่สามสิบมันยังไม่ถึงยี่สิบไงสามสิบของเดือนนี้มันก็เลยบอกว่าเงินเดือนต้องออกเพราะยี่สิบมันผ่านไปแล้วใช่ไหมก็ต้องรอยี่สิบหน้าเพราะมันค่อมสามสิบเอ็ดตัวเองเข้าใจว่าเงินเดือนออกวันที่สามสิบเอ็ด เดือดร้อนนะเดือดร้อนมันก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงระบบเขาทำไมไม่เป็นเพราะอะไรเพราะมันไม่รู้ความจริงว่าเขาออกกับวันที่ยี่สิบมันยังรับไม่ได้มันยังทนไม่ได้มันยังไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาออกแบบนั้นเพราะมันเพิ่งมาใหม่มันมีความไม่รู้เป็นที่ตั้งมันจึงเดือดเนื้อร้อนใจแล้วพยายามจะเข้าไปแก้ไขสิ่งนั้นให้เป็นไปตามความพอใจของตน เนี่ยยอมรับความจริงไม่ได้มันจึงทุกข์ไง มันจึงทุกข์เพราะไม่ยอมรับสภาพความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้าเนี่ยเรียกว่าความทุกข์ พยายามจะแทรกแซงอยู่ทุกอย่างทุกประการนี่เราเข้าใจไหม เนี่ยอาการง่ายๆในการที่เข้าไปเห็นมันอย่างเนี้ยเนี่ยเรียกว่าตัวอวิชชาเพราะไม่รู้ ถ้ารู้อ่ะมันไม่ทำหรอกถ้ารู้นะมันไม่ทุกข์หรอก แต่เพราะไม่รู้นั่นแหละจึงทุกข์ ดังนั้นในการที่เราไม่รู้เนี่ยอวิชชามันจึงเป็นเครื่องกั้นเราทั้งหมดเลยกั้นเราสมมุติเราโดนหลอก อาจจะยกตัวอย่างการโดนหลอกง่ายๆนะ สมมุติการโดนหลอกว่าเราไม่รู้เช่นมีคนมาหลอกเราว่า ไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรดีวะ เขาหลอกเราว่ากล้วยไม้เนี่ยมันจะออกดอกทุกห้าวัน แต่ความเป็นจริงกล้วยไม้เนี่ยมันออกดอกทุกสิบห้าวัน มันลัดมากเลยเขาบอกว่ามีทางลัด เราก็เลยแบบว่าอยากได้ทางลัดบ้างอยากทำยังไงก็ได้ให้มันออกเนี่ยเราอยากให้มันไปเร็วๆอันนี้เรียกว่าไม่ยอมรับตามความเป็นจริงใช่ไหม แต่เราโดนหลอกว่ามันมีวิธีทำได้ในห้าวันมันจะสามารถออกดอกออกผลของมันได้ไม่ต้องไปรอสิบห้าวันก็ได้เขาก็เลยแนะนำวิธีเรา พอเวลาแนะนำวิธีมาเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มทำใส่น้ำเยอะๆนะทุกวันเป็นประจำจนเกิดความเคยชินเทลงไปเลยลดน้ำตั้งแต่เช้าจะลดเย็นลดแบบไม่ต้องเลิกดิฟน้ำไปเลยไล่มันไหลตลอดเราก็เลยยอมทำตามเพราะเขาแนะนำมา จริงไม่จริงรู้ไหมไม่รู้นะแต่ด้วยความที่เรากลัวว่ากล้วยไม้จะไม่ออกดอก เพราะเราอยากให้มันออกดอกความกลัวเข้าจู่โจมไหมเข้าจู่โจมแล้วทีนี้ทำยังไงอยากให้มันเป็นไปตามความต้องการของเราเราจะเริ่มต้นอะไรใส่น้ำตามเขาบอกเลยเพราะเรากำลังหาที่พึ่งให้ดอกไม้มันออกให้ได้ เราก็เลยเริ่มต้นลดน้ำตามที่เขาบอกด้วยการเอาน้ำมาดิบตลอดเวลา ทีนี้เรามองไม่เห็นโทษที่เกิดขึ้นหรือเขาอาจจะไม่ได้บอกโทษที่เกิดขึ้นว่าถ้าลดน้ำขนาดนี้ แล้วไม่ไปตากแดดเลย รากเน่าไหม รากเน่านั่นแหละโทษที่เกิดขึ้นพอเวลาโทษเกิดขึ้นตอนแรกดอกไม้จะให้ดอกมันเบ่งบานแต่กลายเวลาต้นไม้ตายแทนนั่นแหละโดนหลอกเราจึงตายด้วยอำนาจแห่งกิเลสตัณหาเพราะเราอยากให้มันออกดอกไว ด้วยความกลัวว่ามันจะไม่ออกดอกไวตามความต้องการตามความพอใจของเราเราจึงเข้าไปแทรกแซงระบบของมันด้วยการไปสร้างเหตุสร้างผลตามที่เขาบอกบอกต่อๆกันมาด้วยความเชื่อในโลกนี้ว่ามันจะสามารถแทรกแซงระบบธรรมชาติได้เราก็เลยไปสร้างเหตุจนที่สุดนำไปสู่ความตายนั่นเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด นำไปสู่อะไรความประมาทเดินไปสู่อะไรความตาย เนี่ยเข้าใจยังเนี่ยหลักของอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยคือหลักของการที่เราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงนี่คือหลักของอำนาจของความเพลินหรืออำนาจของกิเลสตัณหาที่เราอยากจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในมันแล้วต้องการให้มันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปตามความต้องการของตนเองนี่แหละคือหลักเหตุผลของมัน ถ้าเราเข้าไปเห็นอาการเหล่านี้ได้ เราจะค่อยๆตามดูตามรู้ตามเห็นเวลาจิตเรามันเข้าไปแทรกแซงธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้นทำไมเวลาเราโกรธอ่ะ เวลามีใครพูดอะไรไม่ดีกับเรามันกระทบปุ๊บมันโกรธพุ่งตัวขึ้นมาเลยอ่ะมันดีดขึ้นมาประเดี๋ยวนั้นเลยเพราะอะไร เพราะมันเกิดความไม่พอใจเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น ทำไมเราไม่พิจารณาตามดอกกล้วยมาเมื่อกี้นี้ว่าเออหูมันก็แค่ได้ยินเสียง ทำไมเราไม่ตัดที่ตัณหาคือความอยากต้องตัดความอยากทิ้งชึบคืออะไรอย่าไปอยาก อย่าไปอยากให้เขาเป็นไปตามความพอใจอย่าไปอยากให้เสียงนี้ต้องเป็นไปเสียงที่ฉันต้องการได้ยินได้ฟัง เหมือนกับอยากให้กล้วยไม้มันดอกออกดอกอ่ะทำไมเราไม่บอกว่ากล้วยไม้มันจะออกดอกตอนไหนก็ปล่อยให้มันออกดอกไป มันจะไม่ออกตอนไหนเราก็วางไปเฉยๆไม่ได้อยากได้อยากมีอยากเป็นสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าสัมผัสสักแต่ว่าลิ้มรสสักแต่ว่ารู้สึกเข้าไปสิทำไมไม่สักแต่ว่า เพราะอะไรสุดท้ายแล้วเปลี่ยนได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ก็ต้องเดินไปตามความเป็นจริงของมันเช่นนั้นเอง หน้าที่เราต้องไปเห็นแบบเนี้ย แต่เราจะไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะเราไม่ทัน ไม่มีทางทันด้วยเพราะอะไรเพราะเราไม่มีสติสัมปชัญญะในการไปเข้าไปกำหนดหมายรู้มัน วิธีการกำหนดหมายรู้มันทำยังไงการที่เราจะเห็นว่ากล้วยไม้มันบานได้เราต้องสงบจิตสงบใจตัวเองก่อนไม่ฟุ้งซ่าน กล้วยไม้อ่ะมันยังไม่ออกดอกความฟุ้งซ่านของเราเป็นลักษณะไงรู้ไหมเดินมาดูทุกวันเลย ไม่อยากให้ออกดอกปล่อยไปในธรรมชาติแต่มาดูเมื่อไหร่จะออกเนาะแล้วก็นั่งดูทุกวันวันเราขึ้นมาอีกแล้วมาเฝ้าทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วนะว่าอีกสิบห้าวันออกดอกแต่ออกมาดูทุกวันนะออกมาดูทุกวัน เนี่ยมันเป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหามันอยากนะมันอยากมากมันเฝ้าแหนอยู่อย่างนั้นอ่ะเพราะเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงมันก็จะหาวิธีในการดูวนไปวนมาเดี๋ยวกลับมาดูใหม่วนไปวนมาเดี๋ยวกลับมาดูใหม่ มันวนอยู่อย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้นเพราะอะไรยังยอมรับความจริงไม่ได้ วิธีการทำเพราะอะไรอ่ะมันไม่สงบไงมันฟุ้งซ่าน เวลามันไปทำกับข้าวดอกกล้วยไม้จะออกยังวะมันก็กังวลขึ้นมามันจะเป็นยังไงว่ามันจะออกไหมเย็นนี้มันจะออกหรือเปล่าแต่จำได้ว่าสิบห้าวันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดูใหม่สักพักหนึ่งคิดใหม่ไหมคิดใหม่อีกแล้วเอาไปนอนฝันบ้างเก็บฝันบ้างไปคุยกับคนข้างบ้านเนี่ยฉันมีกล้วยไม้ไปฟังชาวบ้านเขาพูดอีกว่าเนี่ยบ้านฉันออกดอกอ้าวทำไมบ้านเธอออกดอกแล้วฉันไม่ดอกเดี๋ยวฉันกลับไปดูดอกไม้ที่ฉันก่อนว่าออกดอกหรือยังอ่ะกลับไปดูอีกแล้วเห็นไหมมันฟุ้งซ่านแต่มันรู้ไหมว่าดอกไม้ตัวเองอีกสิบห้าวันจะออกรู้แต่รับสภาพไม่ได้ มันจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเปลี่ยนแปลงไปแปลงมามาแปรปรวนไปแปรปรวนมาฟุ้งซ่าน ไอ้ตัวเนี้ยเรียกว่านิวรณ์ห้า มันขวางเราอะให้เราไม่ยอมหยุดคิดเรื่องนี้เลยมันจะโฟกัสเฉพาะเรื่องที่เป็นอุปทาน พอเวลามันมีนิวรณ์ห้ามันเป็นเครื่องขวางต่อความสงบมันเป็นเครื่องขวางต่อปัญญาของเราทำให้ปัญญาเราเห็นตามความเป็นจริงไม่ได้มันขวางไอ้นิวรณ์มันคอยขวางเราตลอดเวลาขวางได้ตลอดเวลาเราได้ยินอะไรใครผัสสะกระทบก็นิวรณ์แทรกทันที ตาไปกระทบกับนิวรณ์ห้าทันที เรารอดอกกล้วยไม้อยู่ใช่ไหม พอเวลาเราไปเห็นดอกกล้วยไม้คนอื่นตามันเห็นปุ๊บนิวรณ์มันฟาดฟาดทันทีเลยมันกินเราเรียบร้อยแล้วความสงบไม่เหลือแล้วมันก็จะฟุ้งซ่านเออเดี๋ยวอีกไม่กี่วันดอกไม้กล้วยไม้เราก็จะออกนะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวของเราก็จะมา เออแต่ว่าเขาออกดอกสวยจังเลยของเราจะสวยแบบนี้ไหมไปถามเขาที่กับวิธีการทำให้ดอกสวยนี่ทำไมแต่ดอกออกยังยังไปถามก่อนแล้วว่าจะออกสวยอย่างนี้ยังไงทำยังไงเหรอทำอีกแล้วเห็นไหมทั้งทั้งที่เดี๋ยวมันก็ออกตามธรรมดาของมันเช่นนั้นเองแต่เรายอมไหมไม่ยอมจะต้องไปแสวงหาวิธีการทำให้ดียิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ในโลกเรามันเป็นแบบนี้ เราเนี่ยบางคนเนี่ยพอมีพอกินอยู่แล้วนะบางคนมีตังค์นะ แต่อยากมีมากขึ้นทำยังไงก็เลยไปหาวิธีการเธอทำยังไงให้รวยเหรออีกคนนั้นแนะนำว่าไงลองไปมูตรงนี้สิลองไปไหว้ตรงนี้สิลองไปบนตรงนี้สิ ความเห็นผิดนะความเห็นผิดเหมือนอีลากกล้วยไม้เน่าเมื่อกี้นี้เลย ได้รับคำแนะนำมาแบบผิดๆเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดสุดท้ายนำมาซึ่งโทษภัยร้ายกาจอย่างยิ่งต่อชีวิตของตนเอง รับผลของการกระทำเห็นไหมเพราะความกลัวเข้าจู่โจม จึงหาที่พึ่งผิดไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย พอเราเราฟังมาถึงจุดนี้เราเริ่มเก็ตไหมเริ่มเก็ตเลยใช่ป่ะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเนี่ยระบบของมันมันเป็นแค่นี้แล้วมันมีอยู่แค่นี้จริงๆไม่ได้มีอย่างอื่นอะไรเยอะแยะไปกว่านี้เลยหน้าที่เราคือต้องเห็นอย่างนี้ให้ได้ไอ้นี่แหละตัวยาก จะเข้าไปเห็นมันยังไงอ่ะมันเห็นยากเหลือเกินอ่ะก็เริ่มเข้ามาอะไรทำให้ตัวเองสงบให้ได้อย่าให้มันมีไอ้ตัวขวางนิวรณ์เนี่ยอย่าไปสนใจมันเวลาเราเห็นเขาคุยเรื่องกล้วยไม้กันเราเข้าไปคุยได้แต่เราต้องไม่มาปรุงแต่งในกล้วยไม้ของเราแค่ฟังเป็นข้อมูลไว้ ฟังเป็นข้อมูลไว้แต่อย่าเอามาเป็นปัญหาอย่าเอามาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการใช้ชีวิตของเราเราแค่รับฟังไว้เป็นสัญญาเป็นความจำแต่ต้องทิ้งตัณหาคือความอยากออก รู้เฉยๆอ่ะรู้แบบสงบเสงี่ยมอ่ะรู้แบบไม่ต้องเข้าไปแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอะไรมันแต่คำถามมันจะยอมรับความจริงได้ไหมนะคำถาม นิวรณ์ห้าห้าตัว มันจะละได้ไหมกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจาวิจิกิจฉา เราจะละกามฉันทะเราจะละยังไงความพอใจอ่ะ เราเห็นอะไรมันก็อยากไปหมดกล้วยไม้เรายังไม่ออกดอกแต่มันเห็นใครออกดอกก็อยากไปหมดแม้แต่อีกคนที่ไม่ออกดอกเออเธอเป็นแบบของฉันหรือเปล่าของฉันก็ยังไม่ออกดอกเริ่มไปคุยกันในแบบอะไรอกุศลกับอกุศลคุยกันเพราะอะไรไม่ออกดอกทั้งคู่ฉันก็กังวลอยู่มันเป็นอะไรหรือเปล่าว่าป่านนี้มันก็ยังไม่ออกดอกสักทีใช่เป็นเหมือนกันเลยฉันก็เป็นเหมือนกันเลยมันเริ่มคุยกันแล้วไหมอกุศลกับอกุศลเจอกันทีนี้ทีนี้ชิบหายไหมชิบหายไวป่วงเลยถึงความตายอีสองคนนี้พากันล่มจมแน่นอนอีนี่ก็แนะนำแต่ฉันได้ยินมานะวิธีการออกดอกแบบนี้แบบนั้นนะใช่ฉันก็ได้ยินเหมือนกันเธอลองทำแบบนี้อ่ะเธอลองไปทำวิธีฉันนะฉันลองทำวิธีเธอตายไหมตายแน่กล้วยไม้มึงเพราะอะไรต่างคนต่างยังไม่ออกดอกทั้งคู่รู้ได้ยังไงว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆนี่แหละถึงความชิบหายเพราะอะไรต่างคนต่างไม่รู้ทั้งสิ้นตาบอดจูงคนตาบอดล่มจมลงไปทั้งคู่ ทีนี้เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นถามคนที่ตาดีแล้วกันเราจะได้รู้ว่าตาดีจะเป็นยังไงนี่กามฉันทะความพอใจใช่ไหม เราไปถามจากคนที่ออกดอกไม่ได้แล้ว ทีนี้เราไปถามจากคนที่ออกดอกบ้างดีกว่า อีคนที่ออกดอกแต่ไม่ได้เป็นคนทำให้ออกดอกเองไปซื้อมาตั้งแต่มีดอกแล้ว นึกออกไหมไปซื้อมาไง มันคิดว่าเนี่ยมันเก่งมันทำสามารถทำได้เองนี่ดอกไม้ฉันดอกไม้ฉันจะทำให้ออกดอกเองไม่ได้มันแค่ไปเอาของเขามาเป็นของตัวเองแล้วมันก็ยึดอุปทานว่านี่ของฉันฉันเป็นคนเนรมิตเป็นคนสร้างเป็นคนโหดเกิดดำเนินการเหตุปัจจัยเหล่านี้ด้วยตัวฉันเองอีนี่ยังไม่มีก็เลยไปไงไปหาเหตุจากเขาทำยังไงเหรออีนี่ก็บอกเลยเนี่ยฉันรดน้ำแบบนี้ทำแบบนี้แบบแนะนำหมดทุกอย่างมั่วซั่วไปหมดเละเทะไปหมดเพราะคิดว่าดอกนี้เป็นของตัวเองคิดว่าดอกนี้เบ่งบานเพราะความสามารถของตนเพราะการกระทำความเพียรของตนจึงออกนี้ได้แต่ความเป็นจริงเป็นความเพียรของชาวบ้านเขาแล้วไปเอามาเป็นของตนสุดท้ายเป็นไง ปรากฏว่าเอามาทำของตัวเองตายไหมตายเพราะมันไม่รู้วิธีจริงๆแต่แค่ดอกมันออกมาตั้งแต่ตอนซื้อแล้วเนี่ยกามฉันทะอีกตัวหนึ่งความพอใจในกามมันพอใจอยากจะให้เป็นไปตามอำนาจแห่งตัณหาคือความอยากของตัวเองมันเป็นไปตามความพอใจคืออยากได้อยากมีอยากเป็นแบบที่เขามี สุดท้ายเดินไปสู่ความตายนั่นแหละตัวขวางความสงบแทนที่มันจะสงบอยู่กับกล้วยไม้ตัวเองมันสงบไหมมันไม่สงบมันวิ่งไปยุ่งกับกล้วยไม้คนอื่นหาวิธีมาจัดการกับกล้วยไม้ตัวเองหาแต่ไม่ลงมือกระทำสุดท้ายนำไปสู่ความตายอีกแล้วไหมตายอีกแล้วต้นไม้ตายนะกล้วยไม้ตายเรียบร้อยแล้วนั่นคือการมาฉันทะนำไปสู่ความตาย พยาบาทล่ะ พยาบาทมันเกิดขึ้นจากอะไรเนี่ยแนะนำหน่อยสิทำไมกล้วยไม้ออกดอกสวยจังเลยไม่อะอยากรู้ก็ไปลองหาวิธีการเองแนะนำไปแล้วไม่แนะนำโกรธไหมโกรธถ้าแนะนำไปแล้วทำไม่ได้โกรธไหมโกรธอ้าวทำไมเนี่ยเธอแนะนำมาต้นไม้ฉันตายโกรธไหมโกรธแนะนำมาดอกไม่เห็นออกเลยตั้งนานแล้วเนี่ยอุตส่าห์ไปซื้อปุ๋ยมาตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เห็นไปตามที่เธอบอกเลยโกรธไหมโกรธนั่นแหละความพยาบาทเพราะอะไรไม่เป็นไปตามความพอใจของตนเราสังเกตไหมตั้งอาจารย์พูดมาตั้งแต่ต้นยันตอนเนี้ย มันมีแต่คำว่าอะไรไม่เป็นไปตามความพอใจของตนเอง เมื่อกี้กามฉันทะไม่พอใจไหมก็ไม่พอใจไม่พอใจในความมีความเป็นของตนเองเลยจะพยายามไปแสวงหาวิธีการมาเป็นของตน สองพยาบาทเมื่อไออันแรกไปหาวิธีการมาทำให้ตัวเองเป็นไปตามความพอใจแต่เขาแนะนำมาแล้วไม่เป็นไปตามความพอใจของตัวเองเอามาทำแล้วไม่เกิดอย่างที่เขาพูดไว้ทุกไหมทุกแล้วใครเป็นคนไปแสวงหาวิธีการเราแล้วใครเป็นคนทำตามเราใครเป็นคนทุกข์เราเกี่ยวกับเขาไหมไม่เกี่ยวแต่เราโทษเขาไหมโทษมึงแนะนำมาไม่ดีเนี่ยเห็นไหมโทษอีกแล้วเห็นไหมความโทษนี้เรียกว่าพยาบาท มันพยาบาทเนี่ยเอาวิธีเขามาแต่ปฏิบัติตามไม่ได้ก็เลยโบยเขาก็ไอคนนั้นมันทำแบบนี้คนนี้มันทำแบบนี้ก็ไอคนนี้มันไม่ยอมพูดแบบนี้ไอคนนั้นมันไม่ยอมพูดแบบนั้นมันมีแต่โบยคนอื่นโทษแต่ชาวบ้านไม่เคยโทษตัวเองพยาบาทได้ไหมคนที่ไม่เคยโทษตัวเองเลยโทษแต่ชาวบ้านอย่างเดียวนี่คือคนที่มีแต่ความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมีแต่ความคับแค้นใจเกิดขึ้นในใจ เนี่ยตัวเนี่ยมันตัวขวางความสงบเราเราจึงเห็นตามความเป็นจริงไม่ได้ ตัวที่สาม กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะ ความง่วงเหงาหาวนอนความสลดหดหู่ความเสื่องเสื่องซึมซึมในสิ่งนั้น นั่งจ้องมันอยู่อย่างเงี้ยรอคอยมาเมื่อไหร่จะมาเป็นไงนั่งเฝ้าไปทำไมไม่ออกสักทีวะก็เริ่มเกิดอาการละเสื่องเสื่องซึมซึมช้าช้า ไม่คิดจะไปขวนขวายแสวงหาอะไรนอกจากอะไรนอกจากเฝ้าวันนี้อันเดียว นอกจากจดจ่ออยู่กับสิ่งนี้สิ่งเดียวจนเกิดอะไรความเพลินไม่คิดจะไปขวนขวายมีสติสัมปชัญญะในการจับจดหรือจดจ่องจดจ้องกับสิ่งใดตกติดหลงอยู่กับอันนี้ด้วยอำนาจแห่งความเพลิดเพลินไปตามอารมณ์ ทีนี้อารมณ์มันเกิดขึ้นได้ใช่ไหมเมื่ออารมณ์มันตั้งอยู่ตรงเนี้ยนานๆแล้วมันฟุ้ง มันฟุ้งไปข้อแรกข้อสองเมื่อกี้เนี่ยฟุ้งไปถึงคนนั้นฟุ้งไปถึงคนนี้ฟุ้งไปถึงคนนี้ฟุ้งไปถึงคนนั้นจนที่สุดมันเกิดความเพลินทีนี้มันเพลินอยู่กับตัวเนี้ยคิดแต่เรื่องนี้ไม่คิดเรื่องอื่นเลยทีนี้ก็เกิดอะไรขึ้นก็เกิดความสลดหดหู่ขึ้นมาเสื่องเสื่องซึมซึมทำได้ก็เสื่องเสื่องซึมซึมทำไม่ได้ก็เสื่องเสื่องซึมซึม บางทีก็จะรู้สึกว่าเหมือนจะยอมรับตามความเป็นจริงแต่เกิดปัญหาเศร้าเล็กๆในใจเพราะไม่ยอมรับตามความเป็นจริงเนี่ยความเศร้าเริ่มเกิดนี่เรียกอาการถีนมิทะ ไอ้ฐานไอ้ถีนมิทะถ้าหลักในการปฏิบัติคือการง่วงอ่ะ ง่วงเหงาหานอน อาการง่วงของเราเราจับประเด็นดีๆนะ ง่วงไอ้ตัวง่วงตัวเนี้ยมันง่วงได้เกิดจากอะไร ความเพลิน เราจำไว้นะถ้าเราไม่มีความเพลิน เราจะง่วงยากมากยกเว้นเกี่ยวกับเรื่องร่างกายมันอ่อนเพลียแล้วหรือว่าร่างกายมันทำงานหรือมันจะปิดสวิตช์ตัวเองเพื่อที่จะให้หลับการพักผ่อนมันคนละง่วงอะนะ มันไม่ใช่ถีนมิทะแบบที่เราพูดคุยกันไอ้ถีนมิทะแบบที่เราพูดคุยกันเนี่ยมันเป็นลักษณะของถีนมิทะแบบเข้าไปจับจดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่จับจดแบบกึ่งรู้กึ่งไม่รู้อ่ะมันเป็นลักษณะของความเพลิดเพลินอ่ะเพลินจนคิดอะไรไม่ได้เพลินจนคิดไม่ออกแล้วก็เพลินไปแบบคิดอันนี้แล้วก็ไหลไปเรื่องอื่นคิดอันนี้แล้วก็ไหลไปเรื่องอื่นคิดอันนี้แล้วก็ไหลไปเรื่องอื่นเนี่ยมันจึงเกิดอำนาจที่เรียกว่าถีนมิทะมันเกิดความหดหู่ในใจมันเกิดความสลดเรียกอะไรเศร้าเศร้าสร้อยเหงาหงอย มันเกิดความง่วงเหงาหานอนมันอยากจะปิดสวิตช์ตัวเองอ่ะ มันจดจ่ออยู่กับสิ่งนี้ไม่ได้ไงมันโฟกัสอยู่กับสิ่งนี้ไม่ได้ชัดเจนมันก็เลยเกิดอาการง่วงๆเหมือนที่เรานั่งสมาธิกันเนี่ยไอ้อารมณ์ตัวนี้มันก็จะเกิดขึ้นพุ่งตัวขึ้นมาเพราะอะไรเรามีสติอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอันใดอันหนึ่งไม่ได้ มันเลยไปเกาะอยู่กับอำนาจแห่งความเพลินพอเวลามันไปโฟกัสอยู่อำนาจแห่งความเพลินสักพักหนึ่งถีนมิทะก็ครอบงำเนี่ยตัวเนี้ยเป็นลักษณะของถีนมิทะ อุทธัจจะ กุกกุจจะ ฟุ้งซ่านรำคาญ ฟุ้งซ่านคืออะไร มันคิดเรื่องอีกล้วยไม้เนี่ยไม่เลิกเลยหยุดคิดไม่ได้มันจะคิดแล้วคิดอีกคิดซ้ำคิดซากคุยกับเพื่อนมันก็คุยเรื่องกล้วยไม้คุยกับพ่อแม่มันก็คุยเรื่องกล้วยไม้มันฟุ้งนะมันหยุดพูดไม่ได้แล้วมันหยุดคุยไม่ได้เลย เราเคยสังเกตคนคนหนึ่งบางคนนะเพื่อนเราอ่ะมันมันอกหักอ่ะ ดูได้เลยอีกสี่เจ็ดวันห้าวันสิบวันเนี่ย ไม่มีทางคิดอย่างอื่นได้มันจะคิดแต่เรื่องผัวมันเนี่ยคิดแต่เรื่องเมียมันมันจะคิดแต่ว่าอะไรทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอะไรอาวรณ์มันจะคิดอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวสักพักกลับไปนอนร้องไห้แล้ว พอเวลามันเจอเพื่อนเพื่อนคุยมาแป๊บหนึ่งมันนั่งเศร้าๆเพื่อนถามเป็นอะไรอ่ะเอาละได้ทีจังหวะกูเลยอ๋ออกหักเอาไปแล้วอกหักอ่ะได้ทีเล่าละทีนี้เกิดอะไรขึ้นเป็นไง อีคนที่ถามนะถึงความซวยเรียบร้อยแล้ว เพราะมันจะไม่มีทางหยุดพูดได้เลยทีนี้มันจะพูดน้ำไหลไฟดับเพราะมันจะต้องอะไรธรรมชาติคนชอบเล่าเรื่องตัวเอง โดยเฉพาะระบายเรื่องที่ตัวเองมีความทุกข์นั่นแหละปัญหาเกิดเพราะอะไรเพราะมันฟุ้งซ่านอยู่เรื่องเดิมๆซ้ำๆมันถอนออกไม่ได้ทั้งวันจะวนอยู่เรื่องเดิมเนี่ยมันจะไม่ยอมเปลี่ยนเรื่องอื่นเลยมันจะคุยแต่เรื่องเนี้ย